สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเซตค่าระบบน้ำมันนะครับ ก็คือลูกค้าท่านใดนะครับที่ติดเซ็นเซอร์วัดน้ำมันไปนะครับ ก็จะได้รับอุปกรณ์นี้นะครับ จะอยู่ที่ใต้คอนโซลรถยนต์นะครับ เวลาเราเซตค่าน้ำมันนะครับ ตอนที่เราไปติดตั้งครั้งแรกเนี่ยเกจของน้ำมันลูกค้านะครับ ก็จะอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งมันจะยังไม่หมดถังหรือเต็มถังนะครับ อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้มันตรงเกือบ 100% เนี่ยนะครับเซตค่าตอนที่น้ำมันหมดหรือเต็มถังเท่านั้นนะครับ สมมติว่าน้ำมันอยู่ประมาณนี้ตามที่เห็นเลยนะครับ เราก็ต้องขับรถไปก่อนนะครับ จนเราพึงพอใจแล้วว่าโอเค เข็มที่มันอยู่บริเวณนี้นะครับ เราจะให้หมดถังลูกค้าก็ขับไปที่ปั๊มน้ำมันเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องไปเติมนะครับ ให้กดปุ่มนี้ก่อนนะครับ ค้างไว้ 20 วินาทีนะครับ การกดค้างไว้ 20 วินาทีเนี่ยมันจะเดินทางไปนะครับ ครั้งแรก 10 วินาทีเราจะได้ยินเสียง 1 ติ๊ดนะครับ ไม่ต้องปล่อยมือนะครับ ทีนี้ปล่อยไปอีกนะครับ จนครบ 20 วินาทีเนี่ยเราจะได้ยินเสียงติ๊ดที่ 2 เราถึงปล่อยมือนะครับ พอปล่อยปุ๊บเนี่ยระบบจะทำการจดจำค่าว่าน้ำมันหมดถังของเราเนี่ยเข็มอยู่ที่บริเวณนี้ พอเราเติมนะครับ ให้ปั๊มนะเขาเติมน้ำมันนะครับ ขึ้นไปเรื่อยจนมาที่ฟูลหรือเลยฟูลขึ้นมานะครับ เอาที่เราต้องการเลยนะครับ เติมเสร็จเนี่ยเราก็กดค้างไว้อีก 10 วินาทีครับ พอครบ 10 วินาทีเนี่ยมันจะได้ยินเสียงดังติ๊ดแล้วก็ปล่อยมือเลยนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกค่าเต็มถัง ระบบ controller ที่อยู่ข้างในกล่องนะครับเขาก็จะประมวลผลเองนะครับ ว่าน้ำมันหมดถังเต็มถังมีเท่าไหร่นะครับ เราก็จะใช้งานได้ตามปกติแล้วครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ